สวัสดีจ้าทุกคน ไม่ได้เจอกันหลายวันมากเลยนะคะ ทุกคนจ้าไปช้อปปิ้ง ไม่สบายอีกแล้วค่ะทุกคนจ้า ไม่รู้เป็นไรปีนี้ เป็นหวัดใหม่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ ช่วงนี้คนป่วยเยอะมากค่ะทุกคนจ๋าเนาะนี่ติดมาอีกแล้วอะนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่สบายบ่อยมากค่ะทุกคนจ๋า จะรอดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไป ร้านเอเชียมานะคะ ทุกคนจ๋าเนาะก็ได้ อันนี้เป็นเส้นเขาเรียกอะไรอะน่ากินมากเลยซีฟู้ด อ่านไม่ออก <laughs> มันเป็นเส้นแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะซอสเหมือน มายองเนสซอสนะคะ นี่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ แล้วก็มีปูอัดนะคะ มีกุ้งตัวเล็กๆนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะ นี่นะคะ แล้วก็มือดูค่ะทุกคนไปทำงาน แพ้สเปรย์ทำความสะอาด ไม่ไหว แบบ อะไรไม่รู้ปีนี้นี่ป่วยแบบเป็นเกือบทุกอย่างอะค่ะทุกคนจ๋าไม่สบายบ่อยมาก น่ากินไหมคะทุกคนจ๋าอันนี้ก็4 บาทนะคะ4998เนาะเกือบ5 บาทนะคะทุกคน แล้วก็ได้ปลาแซลมอนมาจ้ะ เนาะ อันนี้มาจาก อันนี้สองอย่างนี้มาจาก วินโคนะคะขอโทษนะขออภัยนะคะที่พูดว่าไปร้านเอเชียร้านเอเชียอีกถุงนึงนะคะอันนี้คือที่ไป ห้างวินโคเนาะห้าง ธรรมดานะคะทุกคนจ๋าได้ปลาแซลมอนมา ได้ปลาแซลมอนมาอันนี้7 บาทนะคะ8 บาท จะเอามานึ่งกับ ใส่ผักมีผักเขาเรียกอะไรกระเจี๊ยบเขียวอยู่นะคะทุกคนจ๋า ได้ปลาแซลมอนมาแล้วก็อันนี้2อย่างนะคะจาก ร้าน ห้างทั่วไปนะคะทุกคนจ๋าเนาะ มาดูอันนี้เป็น อันนี้มาจากร้านเอเชียนะคะได้มิ้นมาปกติจะชอบกินมิ้นอยู่แล้วนะคะทุกคนจ๋าเนาะ ก็ อยากกินปลาทูมากเลยอยากกินปลาทูทอดได้ปลาทูทอดมาจากทุกคนจ๋า ไม่ใช่ทอดยังไม่ได้ทอด <laughs> ได้ปลาทูมาจะเอาได้ทอดกินค่ะทุกคนจ๋า พูดผิดพูดถูกเสียงก็แหบอีกแล้วนะคะทุกคนจ๋าได้เส้นขนมจีนมาจ้ะ เส้นขนมจีนมา2แพ็คนะคะ แล้วก็อยากกินผัดไทย มีเส้นเล็กอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเมื่อกี้ซื้อมากบเมื่อก่อนหน้านี้แล้วเครื่องปรุงผัดไทยนะคะทุกคนจ๋าเนาะอยากกินผัดไทย อันนี้ ผงหมักไก่ไม่เคยลองสักทีก็ซื้อมาไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะทุกคนจ๋าเครื่องผงหมักไก่เนาะ ก็คือไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วก็คือทำงานเพิ่มแล้วนี่ก็เลยไปร้านเอเชียมาซื้อมาตุนไว้ค่ะทุกคนจ๋า อันนี้ได้ปูดองมา2กระปุกนะคะ ก็5บาท6บาทแหละค่ะปูดองเนาะได้น้ำปลาร้ามาค่ะทุกคนจ๋า ปลาร้ามา2ขวด ของพี่ไม้นะคะหอมโหน่งเนาะนี่ก็ไม่เคยกินนะอันนี้น่าจะอร่อยนะ หอมโหน่งอันนี้ซื้ออันนี้มานะคะ แล้วก็อันนี้ไม่เคย กินแต่แบบขวดสีส้มนะคะเนาะอันนี้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นยังไงไม่เคยกินนะคะ อันนี้เป็น อันนี้แบบใหม่นะคะเนาะนี่ก็ไม่เคยกินยี่ห้อนี้นะคะของแม่อะไรนะเดี๋ยวนะ ตาก็มองไม่ค่อยชัดด้วย อันนี้น้ำปลาร้า5บาทนะคะ5ดอลลาร์เนาะ อันนี้ของแม่อะไรเนี่ย อ่ะ นี่ก็ มองไม่ค่อยชัด อันนี้ยี่ห้อนี้นะคะนี่ก็ไม่เคยกินเนาะ ไม่เคยกินว่าอร่อยหรือเปล่านะคะทุกคนจ๋าเนาะนี่เพิ่งซื้อมา นี่ก็ไม่เคยกินนะคะหอมโหน่งเนี่ยเพิ่งซื้อมาของพี่ไม้นั่นแหละค่ะทุกคนจ๋า ก็ได้ลูกชิ้นเนื้อมาชอบกินลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็ได้อันนี้เป็น กระชายนะคะ กระชาย แข็งมานะแบบแช่แข็งนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ได้หมูยอมาจ้ะ หมูยอเอามาทำเอามายำเอามาเขาเรียกอะไรมาตำแล้วก็ อันนี้ได้ผักดองนะคะเผื่อได้มาทำ ต้มจืดกระดูกหมูผักดองเนาะ อยากกิน แค่นี้หมดไป50ดอลลาร์นะคะ50เท่าไหร่50คูณเอา <laughs> หมดไป50ดอลลาร์นะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้บาทเท่าไหร่ไม่รู้บาท33ป่ะ 2,000ป่ะนี่ก็ไม่แน่ใจนะประมาณนี้แหละ1,000กว่าบาท 2,000นี่แหละค่ะทุกคนจ๋าเนาะแค่นี้เองค่ะทุกคน หมดเยอะเหมือนกันค่ะทุกคนไปทีนึงทีนึงนะก็หมดเยอะค่ะ โอเคจ้าทุกคนจ๋าคลิปนี้ก็นี่ขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคนจ๋าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ